อีผู้หญิงสามส่อน คิดไม่ถึงเลยนะคุณเพิ่งเลิกกับผมไปได้ไม่นาน คุณก็ไปแต่งงานกับเขาแล้วมันไม่เร็วไปหน่อยเหรอ
ตั้ง ฉันก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน ฉันเพิ่งรู้จักกับเขาแค่สามเดือน แต่ฉันกลับรู้สึกว่า มันดีกว่าตอนที่ฉันอยู่กับคุณตลอดเวลาสามปี
อะไรนะ
โอ้ยเหนื่อยจังเลย ตั้งคะ วันนี้มีอะไรให้กินบ้างเหรอคะ
ผมกินเรียบร้อยแล้วถ้าคุณอยากกินอะไรก็สั่งมากินเองก็แล้วกันนะ
ตั้ง ไหนคุณบอกว่าวันนี้คุณจะรอฉันกลับมาเรากินข้าวเย็นด้วยกันไม่ใช่เหรอคะ
ก็ผมหิวผมก็เลยกินก่อน ก็แค่กินข้าว ปากไม่ได้ติดกันซะหน่อยคุณกินเองไม่ได้ยังไง เฮ้ย
นันครับ
อ้าวฟีฟ่ามาได้ไงคะเนี่ย
ตอนเช้าคุณรีบออกมาทำงานนะครับ ผมเห็นว่าคุณลืมมาข้าวเที่ยงมาด้วย พอดีว่าผมมาทำธุระแถวนี้พอดีนะครับ ก็เลยรวดเอามาให้คุณด้วยเลย
ขอบคุณนะคะ
แหมแหมแหม น่าอิจฉาจังเลยนะจ๊ะ มีแฟนดี มีแฟนน่ารัก นี่นัน ฉันว่าแก รีบเปิดตัวด้วยแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่ ฉันนี่รู้สึกอิจฉามากเลยอ่ะจี๊บเมื่อไหร่เราจะมี moment แบบนี้บ้างอ่ะ
เนาะ
ถ้างั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเลิกงานแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมมารับคุณนะ
ค่ะ ตั้งแต่ที่ฉันได้รู้จักกับเขา มันทำให้ฉันมีความสุขมากจริงๆ การเอาใจใส่และความเป็นห่วงเป็นใยที่เขามีให้ฉัน มันคือการกระทำไม่ใช่แค่คำพูด
มาดิมาดิ ว่าไงวะ ทำไมไม่มาวะ
ตั้งคะ ฉันปวดท้องมากเลย คุณช่วยไปซื้อยาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
เออเออเออ อ่ะคุณก็ดื่มน้ำก่อนแล้วกัน
ตั้ง ทำไมคุณถึงเอาน้ำเย็นให้ฉันล่ะ
พี่นี่นันถ้าคุณอยากกินน้ำอุ่นเนี่ยคุณก็ไปหยิบเองสิคุณนี่มันน่ารำคาญจริงเลยโถ่ย
ฟีฟ่าคะ เดี๋ยวฉันขอออกไปทำธุระข้างนอกแป๊บนึงนะคะ
นั้นเดี๋ยวก่อนสิครับ
มีอะไรเหรอคะ
คุณมานั่งตรงนี้ก่อนนะ ดื่มน้ำอุ่นๆก่อนนะครับ จะได้บรรเทาอาการปวดท้องได้
นี่คุณรู้ได้ไงคะว่าฉัน
เรื่องเกี่ยวกับคุณเนี่ย ผมก็ต้องรู้สิครับ ของของคุณเนี่ย ผมเตรียมให้คุณทั้งหมดแล้วนะ นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ สิ่งที่ฉันสัมผัสได้จากตัวเขา มันคือความรัก ความเอาใจใส่ ในเรื่องเล็กๆน้อยๆตั้งคะ ฉันซื้อของที่จะเอากลับบ้านช่วงปีใหม่แล้วนะ ปีใหม่ปีนี้เราไปบ้านของฉันกันนะคะ คุณก็จะได้ไปเจอพ่อกับแม่ของฉันด้วย
เออ คือผมคิดว่า ผมยังไม่พร้อมเจอพ่อกับแม่ของคุณน่ะ งั้นเอาไว้ปีหน้าก็แล้วกันนะ
ตั้ง แต่คุณรับปากกับฉันแล้วนี่ ว่าปีใหม่ปีนี้คุณจะไปที่บ้านของฉัน แล้วเรื่องนี้ฉันก็บอกพ่อกับแม่ของฉันแล้วด้วย
ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมยังไม่พร้อม
นี่ เราก็คบกันมาจะสามปีแล้ว คุณจะให้ฉันรออีกนานแค่ไหน เมื่อไหร่ คุณถึงจะพร้อมสักที
นั่นครับ
อ้าวฟีฟ่า นี่ คุณซื้อของอะไรเยอะแยะเลยคะเนี่ย
ผมก็ซื้ออาหารเสริม แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าสวยๆมาให้พ่อแม่คุณไงล่ะครับ อีกสองวันเนี่ยก็จะถึงวันหยุดของคุณแล้ว ผมตั้งใจไว้ว่าจะพาคุณกลับไปเที่ยวกับพ่อแม่ของคุณไงล่ะครับ
ฟีฟ่า นี่คุณจะไปเจอพ่อกับแม่ของฉันเหรอคะ
ใช่ครับ นี่เราก็อยู่ด้วยกันมาสองเดือนกว่าแล้วนะ ผมว่าเรารีบไปพบพ่อแม่ของคุณดีกว่า และที่สำคัญเนี่ยนะ ผมกลัวว่าผู้ชายคนอื่นนะจะมาตัดหน้าผมไปซะก่อน
<laughs> แค่เหตุผลเล็กๆน้อยๆแค่นี้เนี่ยนะคุณก็ไปแต่งงานกับเขาแล้ว
ใช่ ก็ดีกว่าคนบางคน ที่ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่สนใจ ไม่ใส่ใจกันและกัน แบบนั้นมันจะทำให้ฉันเสียเวลาในการใช้ชีวิตคู่มากกว่า
ที่รัก รอผมนานไหมครับ
ไม่นานเลยค่ะ
เอ่อแล้วผู้ชายคนนี้คือใครล่ะครับ
อ๋อ ก็แค่คนถามทางนะคะ ฟีฟ่าเราไปกันเถอะ
ครับ
ความรักที่ดีคือการดูแลและเอาใจใส่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ซื่อสัตย์และรักษาคำพูด ตอนนี้ฉันได้เจอผู้ชายที่เขารักฉันจริงๆแล้ว
คนถามทางงั้นเหรอ โถ่เว้ย